อ๋อ
ว่าครับ
เห็นในแชทอยู่
ไม่เห็นไม่ได้สังเกตเลย ฮะ
กำ ชึบเฮ้ยอันนี้มันตอบมาง่ายนะ
ใช่
ระวังด้วย
มาแล้วเนี่ยอืมนะทำไมล่ะดาบไม้เหรอดาบไม้
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยชิดชิดชิดโอเคโอเคโอ้ยรอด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 
โอเคครับมันครับมัน โอ้เยี่ยมเลย
เออเกือบไปแล้ว
พี่ฟาร์มฐานมันแป๊บอือหือไม่แต่ของดีๆไม่เปิดกล่องกันเลย
หนูนี่ขุด ขุดเอาเพชรเลย
<laughs> มีหมวกมาให้ ดาบมียังเอ่ย
ซามิดาเดี๋ยวเฟซทำก็ได้ค่ะ เออไม้มีเปล่า เต้มี
เราไปกลางเลยไหม
เดี๋ยวหนูอยากทำดาบเนี่ยสิ
เดี๋ยวพี่เปิดกล่องรอนนะ โอ้โหเกาะเกาะมาเก็บเกาะเร็วมาเก็บเกาะ
อืมเดี๋ยว ยิงด้วย
อืมฆ่ามันอื้อหือเลือดเหลือสี่โอ้โหจะน่าสงสาร โอ้โหถ้าเลือดมันจะเหลือน้อยขนาดนี้คนละสี่คนละห้า เดี๋ยวนะ ฆ่ามันเลยแล้วกัน ข้ามเรือกันข้ามเรือกันข้ามเรือกันนี่อือหืออืมเอาไว้เอาไว้
ลุมบอลตะลุมบอล
เออคนโหด
โอ้ยได้ดาบด้วยอ๋อ เจ๋งแจ๋วสุดจัดเลย
เออ รองเท้ารองเท้ารองเท้าเอารองเท้าไหม อ่ารองเท้าเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ดาบเพชร
ดาบเพชรมีแล้วค่ะ
โอเค
โอเค
ไปกลางกันเลยดีกว่าเราน่าจะพร้อมกันแล้ว
เดี๋ยวนะ
มีสองคนอยู่ตรงนั้นช่างมันก่อน หรือหรือจะฆ่ามันก่อน
มันมาละ
อ่ะฆ่ามันก่อนก็ได้ไหม
เดี๋ยวดูกลางด้วยดูนู่นด้วย
ตรงกลางไม่มีใครอยู่เลยฟาร์มแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
มีใครมาป่ะน่ะ
เอ่อตรงกลางพี่สู้อยู่สู้อยู่
สามสองเออโอเคนี่นะมาทัน
อืม โอเค โอ้แอปเปิลทองแอปเปิลทองขอบคุณครับ
เกือบไปละ
กินแป๊บ พี่มี skeleton ตัวหนึ่ง วางตรงนี้มันใส่เกราะ มันเกาะให้มันใส่
นี่โคตรหล่อ
นอ คนโหด ทีนี้ เรามีลูกน้องแล้ว
ตอนนี้เราเหลือกี่ทีมอ๋อเหลือมันไอ้นี่แล้วเต้ มันอยู่ไหนฟะ
<laughs> เดี๋ยวนะพี่ขอฟาร์มก่อน
ได้ค่ะ
ความสุขกับการฟาร์มนี่มันช่างดีแล้วกัน
อืม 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 โอเค ตอนนี้มันไม่กล้าออกมาแล้ว
<laughs>
<laughs> มันไม่กล้าออกมาแล้ว
แอปเปิลทองนะเอาไหมสักสามลูกไหม
เอา เดี๋ยว เก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าหนูเป็นสายซับ โอเค เดี๋ยวนะ รอก่อนนะ
อันนี้แอปเปิลทอง
ลาวาไหมลาวาไหม โอเคค่ะ
เลย
ได้ลาวาไหมนะ เดี๋ยวนะ หนูว่าเอาความชัวร์ต่อบล็อกให้ถึงดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เต้
อืม
เออ
เยี่ยมเฮ้ยส่งหน่วยกล้าตายเราลงไปก่อนดิ <laughs> เฮ้ยลงไปดิเอาไม่มีทางลงนี่มา ก็ว่าอยู่ หน่วยกล้าตายลงไปหน่อยเร็วไอ้เกลตันอย่าลงไปหาลาวาสิ โอ้มีไม้ว่ะ ไม่มีขวาน
เอิ่ม
อ่ะทะลุละ เกลตันลงไปเร็ว
เฮ้ยมันมันมันไอ้นี่ก็มันปิด
ไปไปไปลงไปลงไป
เอ้ยมันปิดอ่ะ
อืม
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวรอกล่องรีนะเดี๋ยวเอาระเบิดมายัดเลย <laughs> บอกเลยนี่มีมันแน่นอน
เดี๋ยว
เกลตันลงไปได้ไหมเอออะไรแบบนี้
อ่าเกตันอยู่แล้วนะลูก เดี๋ยวแม่ขุดให้นะคะ เออ อ่ะลงไป <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากได้ระเบิดมากๆเลย นะ
จะมีเหรอ เดี๋ยวเฟนมี poison อะ ต้องเปิดทางแล้วก็ปาให้มันเลย
โอ้โอรู้สึกมันจะขึ้นมาหรือเปล่า แล้วเกลตันพี่หายไปไหนวะตายแล้วล่ะ อ๋อนี่ไงมันแอบอยู่นี่โอ้นึกว่าตาย
โอเค มันโดน มันโดนยาพิษ พี่เต้มันโดนยาพิษ พี่เต้
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ว่าจะไปเอาระเบิดมาใส่มันนะเมื่อกี้
กำ ทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญจัง
โอเคเดี๋ยวพี่ขอไปเอาระเบิดก่อนแล้วกันทนไม่ไหว
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> ทนไม่ไหวแล้วเว้ยนี่ได้แล้ว
เว้ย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  อ๋อ อยู่คนเดียว ใช่ไหม
เฟสมีไม้ขีดไหม
ไม่ขีด ไฟแช็กเหรอคะไม่มี
ไปเช็ค <laughs> ไปเช็ค
แหมเรียกซะ โอ้โห หรูเลย ไม่ขีดไปอีก เฮ้ยมันขึ้นมา มันขึ้นมา มันจะบวกอ่ะ
เอาว่ะเอาว่ะเออเออลงไปหน่วยกล้าตายเออเออครับมัน
เออเอออู้อู้อู้ เอามาเลยลูก ลูกออกมา
เออถ้าเกิดวางระเบิดแล้ววางลาวาตามแล้วเกิดยิงธนูมันก็ไปได้เหมือนกันนี่หว่าเออจัดไปจัดไป
ได้เลย เอ้ยถอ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 ยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วางลาวาเลยเดี๋ยวพี่
เดี๋ยว เอาลาวาไม่มี เดี๋ยวหนูหากลับอีกก้อนนึง
ไม่มีเลย เราต้องทำให้เกิดประกายไฟ
เฮ้ยเจอแล้วพี่เจอแล้ว
เดี๋ยวอย่า ระเบิดพี่เนี่ยนะ อย่าไม่ดีนาย
มันทุบออกเหรอ
อือฮึ
ถ้าถ้าวางไม้ไฟก็ไม่อะเดี๋ยว
อ่ะ
ให้ไฟวางตรงไหนอะ
อ่ะวางข้างบนหัวลาวาเนี่ยนะครับนี่บนบนนี้เลยเออเราจากนั้นเราก็เราถอยกัน
โอเค
ถอยถอยถอยยิงไปสิ เนี่ยนะ โอเคระเบิดติดละดูงานสิ
ว้าว โอ้โหนี่มันเซอร์ไอแซคนิวตันเลย
โอ้โห
โอ้ย
เอาไม่ตายอีกเลย
ยังอยู่อีกเหรอโอ้
แหม ระเบิดขนาดนั้นคงจะแบบเสียหายหลายล้านเหมือนกันนะ
ไหน
มันอยู่ไหนกันวะ
อยู่นี่ไง
ไม่ตายแล้วไหนวะ เข้ามาเลยเข้ามาเลย อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ยตกกำ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เต้ฝากต่อด้วยกำกำตก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่หาของเล่นมาเล่นกับมันดีกว่า
เดี๋ยว
โดน
เอาพี่เกลตันไม่ตาย ระวังนะพี่เต้ตอนนี้เหมือนมันจะขึ้นมาหรือเปล่า
อืม อืมขึ้นมาเดี๋ยวพี่วิ่งไปบวกเลย มีนเรโพ
เอ้ยขึ้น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 พี่เต้พี่เต้พี่เต้ข้างหลัง
โอ้ดูเกาะมันอือหือ เฮ้ยแล้วใครมาบังมันพี่เดี๋ยวนะ โอเคโอเคมาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ย มาฮะมาสู้กันสิหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งแน่จริงหนึ่งต่อหนึ่งอย่าเรียกเพื่อนมาอย่าเรียกเพื่อนมา
เฮ้ยพี่เต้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 
โอเค โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคป้าไปเงียบอื้อหือ
ว้าว
โอ้
โห โหสุดๆผมนี่ร้องเลย
โอ้ยธนุโอ้เช็ดเดี๋ยวนะ
ยิงมัน เฮ้ยข้างหลังข้างหลังเออ
ซีมาซีอืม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 ตีไม่โดนนะซีเอาโดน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 รัวๆเลย
เออ เออเออเออสี่สี่สี่สามสามสาม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่โดน อ่า อ่าแล้วหนึ่งอ่ะอ่ะไม่ถอยอีกเหรอเดี๋ยวนะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไม่ถอยอีกเหรอเราปล่อยให้ถอยแล้วนะนายไม่ถอยใช่ไหม
โอ้
<laughs> เรียบร้อย
โอ้ยโหดโหดโหด
เออ
ขำอ่ะ
เลือดมันเหลือหนึ่งเหลือศูนย์ไงเลือดพี่นี่เต็มเลยยังจะสู้ต่ออยู่เลยไม่หนีเลย
โอ้ย
โอเคสุดยอดเลย